โหสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะอะไรมันจะเยอะมากมายขนาด นี้นะฮะ
Time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายใน map Blox Fruits กันนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับทุกคนเราจะมาแจกโค้ดนะฮะซึ่งโค้ดเนี่ยถือว่าเป็นโค้ดล่าสุดเลยก็ว่าได้นะฮะว่าโค้ดตัวนี้นะครับถูกอัปเดตไปเมื่อวันที่ สิบเก้านะฮะที่ผ่านมากันนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสองนะฮะเท่ากับว่ามันเพิ่งถูกอัปเดตไปเมื่อสามวันก่อนกันนั่นเองอ๋อ มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับใครชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจผมไม่ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยทุกคนให้เราเนี่ยทำการกดนะฮะที่เป็นรูปทวิตเตอร์นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีช่องโค้ดออกมากันนั่นเองนะฮะซึ่งโค้ดตัวแรกของเรานะครับทุกคนมีชื่อว่า ซับ ทู นะฮะแล้วก็ เอฟ อี อาร์ นะฮะแล้วก็เก้าเก้าเก้ากันนั่นเองนะครับโดยที่ตัวนี้นะครับเราจะได้เป็น exp คูณ สอง กันนั่นเองนะฮะว้าวใช้ได้ทุกคน easy มากๆส่วนตัวถัดมานะครับทุกคนมันมีชื่อว่า E N แล้วก็ Y U นะฮะแล้วก็ underscore นะฮะแล้วก็ is นะฮะแล้วก็ underscore แล้วก็ pro กันนั่นเองนะฮะซึ่งตรง pro เนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะตอบ yes ไปฮะทุกคนว้าว <laughs> ใช้ได้ฮะทุกคนแต่อันนี้ผมขอบอกกันเลยนะครับทุกคนว่าบางตัวเนี่ยเราอาจจะเคยรีวิวไปแล้วนะฮะภายในช่องรองของเรากันนั่นเองนะฮะแต่ว่านี้เนี่ยก็มีการอัปเดตมารอบล่าสุดเลยนะฮะว่ามีอะไรเนี่ยที่เราสามารถใช้งานได้ในยุคปัจจุบันกันนั่นเองนะฮะส่วนตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Magic Bus กันนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการกดใช้ไปฮะทุกคนว้าวสุดยอดนะตัวถัดไปครับทุกคน เจ ซี ดับเบิลยู เค นะฮะตัวนี้ก็คุ้นๆเหมือนกันนะฮะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่กันนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการใช้ไปหลักๆของเราภายในวันนี้เนี่ยส่วนมากเราจะได้เจ้าตัว exp ซะส่วนใหญ่เลยนะฮะตัวถัดมานะฮะก็จะเป็นตัว Star Code นะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าจะมีคำว่า Hero นะฮะแต่ว่าเป็น H E O กันนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการกดใช้ไปนะครับว้าวสุดยอดเลยทุกคนตัวถัดไปนะฮะมันมีชื่อว่า Blue นะฮะแต่ว่าไม่ใช่คำว่า Blue นะฮะแล้วก็เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับเราจะได้เป็น exp นะฮะยี่สิบนาทีกันนั่นเองนะฮะ <laughs> No way ทำไมมันได้เยอะขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนตัวถัดมานะฮะก็เป็น exp อีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น เอฟ ยู นะฮะแล้วก็ double D นะฮะแล้วก็สิบนะครับแล้วก็ underscore นะฮะแล้วก็เป็น วี ทู กันนั่นเองนะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ exp นี่หว่าทุกคนมันเขียนว่าเป็น belief นะฮะโอ้โหให้ตายเลยฮะคุณผู้ชม <laughs> ได้เงินสองดอล ได้เยอะเกินทุกคนผมนี่น้ำตาจะไหลเลยนะฮะตัวถัดมานะเป็น Sub ทูนะฮะแล้วก็ Gamer Robot EXP หนึ่งนั่นเองนะฮะผมคิดว่าคำนี้เนี่ยมันคุ้นๆมากๆเลยนะฮะทุกคนเหมือนกับว่าผมเนี่ยเคยใส่ไปแล้วนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะบัญชีนี้เรายังไม่เคยใส่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการใส่ไปนะฮะแล้วก็ทำการกดใช้ไปฮะทุกคนโอ้หมดไปแล้วทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าหมดไปแล้วหรือว่าเราใช้ไปแล้วนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Sub ทู Gamer Robot เหมือนกันนั่นเองนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทุกคนมันจะเป็นตัว reset หนึ่งกันนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ใช้นะฮะก็สามารถที่ทำการรับตัวนี้ไปใช้ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะฮะดูดิทุกคนว่าเราใช้ไปแล้วหรือยังโอ้ รู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะฮะตัวถัดมาครับทุกคนก็จะเป็นเจ้าตัว Sub ทูนะฮะแล้วก็ Uncle นะฮะทุกคนอ่าฮะหลังจากนั้นก็จะเป็น เค ไอ นะฮะแล้วก็ แซด เอ แล้วก็ อาร์ ยู นั่นเองโอเคทำการใช้ไป <laughs> ว้าว โอ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยทุกคนรับคะแนนสะสมคืนวู้สุดยอดเลยทุกคนตัวถัดมานะครับทุกคนก็จะเป็น Sub ทูนะฮะแล้วก็ Noob นะฮะแล้วก็ Master นะครับทุกคนหนึ่ง สอง สามกันนั่นเองนะฮะเอาจริงเลยนะทุกคนบางครั้งผมก็สงสัยนะว่ามันใช่โค้ดจริง ๆ หรือเปล่านะฮะว่าบางตัวเนี่ยมันก็เป็นโค้ดอะไรที่มันทำแม่งทำแม่งมากๆเลยนั่นเองนะฮะตัวถัดมานะฮะก็จะเป็น Sub ทูเหมือนกันนะฮะทุกคนแล้วก็ D A I นะฮะ G นะฮะแล้วก็คำว่า lock กันนั่นเองนะครับดูดิทุกคนว่าเราสามารถใช้งานได้ไหม <laughs> ใช้งานได้นะฮะซึ่งอันนี้น่ะก็เหมือนเดิมเลยครับทุกคนว่าเป็น exp กันนั่นเองนะฮะตัวถัดมานะฮะเป็น เอ เอ็กซ์ ไอ นะฮะแล้วก็ โอ อาร์ อี กันนั่นเองนะครับตัวนี้จะได้ exp ยี่สิบ นาทีนั่นเองนะฮะโอ้โหสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะอะไรมันจะเยอะมากมายขนาดนี้นะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นชื่อช่องนะฮะเหมือนกับว่าจะมีชื่อว่าทันไทยเกมมิ่งนะฮะทุกคนอ่ะเราทำการใช้ไปนะฮะโอ้ใช้ไม่ได้โอ้เกิดอะไรขึ้นทุกคนเหมือนกับว่าผมจะเกิดอะไรบางอย่างนะฮะโอเคไม่เป็นไรฮะถ้างั้นเราอยู่พื้นที่แถวนี้ดีกว่านะฮะอยู่ตรงนู้นมันน่ากลัวจริง ๆ เลยทุกคนตัวถัดมานะครับน้องๆตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า เอส ที นะฮะแล้วก็ อาร์ เอ ดับเบิลยู นะฮะแล้วก็ เอช เอ ที นะฮะ เอ็ม เอ ไอ เอ็น อี นะฮะดูดิทุกคนว่าโค้ดตัวนี้เราสามารถใช้งานได้ไหมโอ้ตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะฮะคือคำว่าลดแล้วนี่คืออะไรคือมันหมดไปแล้วนะฮะหรือว่าเราใช้ไปแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะตัวถัดมานะครับทุกคนเป็น sub นะฮะแล้วก็ to นะฮะแล้วก็ official อ่า official แล้วก็มีคำว่า noob นะฮะไม่ใช่ noob ขนาดนั้นนะฮะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็ทำการกดใช้ไปนะฮะไม่ได้นะฮะอันนี้ผู้ลงทุนนะใครก็ลงทุนวะทุกคน <laughs> เอาจริงแล้วผมรู้สึกว่าผมสงสัยมากๆเลยนะฮะที่ Roblox เนี่ยมันแปลนะฮะเหมือนมันแปลจากตัว Google นะฮะแล้วก็มาใส่ภายในเกมมากๆเลยนั่นเอง ตัวถัดมานะครับทุกคนจะเป็นตัวที่เราน่ะรับหนึ่งดอลลาร์กันนั่นเองนะฮะหวังว่านะโอ้ใช้ไปแล้วด้วยทุกคนโอเค R B I G นะฮะแล้วก็ Big New เหรอใช่ไหมทุกคนโอเคตัวนี้ผมคิดว่าก็น่าจะใช้ไปแล้วนะฮะอ๋อยังไม่ได้ใช้นะฮะปลดล็อกฉายาใหม่นะฮะ Big New กันนั่นเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ The แล้วก็ G นะฮะ R E A T นะฮะแล้วก็ A C E กันนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะแล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะทุกคนที่เหลือก็จะเป็นโค้ดนะฮะที่มันหมดอายุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมันจะเป็นตัวตัวอัปเดตสิบหกนะฮะอัปเดตสิบห้าอัปเดตสี่สิบสี่นะฮะแล้วก็เป็นตัวอื่นอีกมากมายนะฮะที่เราเนี่ยไม่ได้เอามานำเสนอให้น้องๆกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบการแจกโค้ดในรูปแบบนี้นะครับอย่าลืมไลค์ครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีค
Why do I know that my time coming up?
รั
Out of my mind, but my time ain't enough.
บบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.